สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผมสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพอกันในวันที่เท่าไหร่น้องหนึ่งสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนำ
สวัสดีจ้าวันนี้มาพอกันในวันที่3แล้วจ้ะตรงกับวันพฤหัสบดีจ้าเดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2568จ้า
มื้อนี้คือคักแท้น้องหนึ่งเฮ็ดหยังอย่างนี้
โอ้ยจักสิว่าจังใดดอกไอ้วินจักสิบอกคำใดดอก
เฮ็ดเผิงเขาจนได้ใส่ถุงนะครับเผิงข้าวหวาน
คันดอกนี่อันคันดอกนี่นี่ไอ้วินเสื่อนเพิ่นเขาใหญ่เด้เบาๆ ถ้าดอกนี่เพิ่นเขาใหญ่
เผิง
ใหญ่
เอาออกมาฮอดบ้านก็ เก็บออก
ว้า
มื้อนี้ถึงบ่ 6-7 กิโลน้องหนึ่ง
ถึงแล้วไอ้วินถึงแท้
นะครับเห็ดผึ้ง
หุ่นเพิ่งเขาค้าคน
เห็ดเผิงหลายอย่างนะครับมื้อนี้ ที่นี่อีกนะครับ
เพิ่งเขาค้าคนก็มีแต่งามๆเลยเด้นี่โอ้ยหัวรุดเลย
นะครับ ถ้ามือไปถือเนื้อทองเพิ่นจะเป็นสีจังซี่นะครับ
นั่น เป็นหอยเห็ดเลย
<laughs> แรงกดทับเพิ่นเวลาเฮ็ดเผิงนะครับเนาะ
เพิ่งใหญ่เพิ่งใหญ่จ้ะ
นี่แหละนะครับ
โอ้เอาเฮ็ดเพิ่งเขานี่ขนาดบ่
7 โล 6บ่น้องหนึ่ง
เย็นจ้า
เฮ็ดมื้อนี้นะครับกับ8 โลนะครับ
โอ้